รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก ชวนติดตาม เป็นเรื่องราวความรักของชายหนุ่มหญิงสาว เธอและเขาต้องพลัดพรากจากกันด้วยความจำเป็นบางอย่าง ขอเชิญท่านผู้ฟังมาร่วมติดตามว่าเขาและเธอจะเป็นอย่างไร ใน ครั้งหนึ่งแค่เคยรักกัน
เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศดีไหม ที่เนี่ยนะฮะ ตอนเช้าสดชื่นมากๆเลยนะยายน้อย เพราะว่าต้นไม้ยังไงล่ะ ต้นไม้เยอะทำให้เราสดชื่น แต่ที่น่ารำคาญนะ ก็จะมีแต่เสียงแตรรถนี่แหละ พอเช้ามาก็บีบแตรกันน่าดูเลย
อืมแล้วเขาจะเบียดกันทำไมอ่ะ
อืม มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของที่เนี่ยนะ เราก็เพิ่งมาอยู่ อาจจะไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ เดี๋ยวอยู่ไปนานๆก็ชินเองนั่นแหละอ๋อและอีกเรื่องนะ เวลาที่เราจะข้ามถนนน่ะ เธอต้องระวัง
หึระวังอะไร
อ้าว ข้ามถนนก็ต้องระวังสิจ๊ะ ระวังรถจะชน เธอเห็นไหมว่าเขาขับรถกันเร็วมาก แต่การขับรถเร็วเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนที่นี่หรอกนะ เพราะว่าบ้านเราเองก็ขับกันเร็วเหมือนกัน แต่ที่ฉันบอกว่าให้ระวังน่ะ คือการข้ามถนน แล้วก็มองรถที่ถูกทาง
ยังไงเหรอ
แหม เธอนี่ไปเรียนเมืองนอกมาก็ไปมาแล้วนะ
อืมการข้ามถนนเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการที่ฉันไปเรียนเมืองนอกด้วยล่ะเธอ
เอ้า ที่นี่น่ะเขาขับรถฝั่งเดียวกับเมืองนอก แต่ว่าตรงข้ามกับประเทศเรา ฉะนั้นเวลาที่เราเดินข้ามถนนน่ะ เธอต้องระวัง มองให้ถูกทาง ถ้าเป็นบ้านเราน่ะ เธอจะต้องมองทางด้านขวาก่อนใช่ไหม
อืมใช่
แต่ว่าที่เนี่ย เราจะต้องมองทางด้านซ้ายก่อน บางทีเราอาจจะติดความเคยชิน ก็เกิดเรื่องแบบนี้บ่อยๆ
อืม
เธอต้องระวังด้วยนะ
ขอบใจจ้ะฉันจะต้องบอกป้าฟักด้วยแกไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ด้วย
เออ อะไรกันคะได้ยินแววๆว่าฟัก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 
เปล่าค่ะ น้อยกับยายเดือนน่ะ ไม่ได้ว่าอะไรป้าฟักนะคะ แต่กำลังพูดถึงเรื่องการข้ามถนนและจะต้องมองทางซ้ายก่อนนะคะ
เออป้าก็สงสัยอยู่เหมือนกัน สังเกตเห็นว่ารถมันวิ่งคนละทางกับบ้านเรานะคะ
ป้าฟักนี่ช่างสังเกตนะคะ
แหมคุณคะ ป้าก็มาต่างบ้านต่างเมืองยังไงก็ต้องสังเกตค่ะว่าเขาอยู่เขากินกันยังไง ไม่อย่างนั้นเราจะตามเขาไม่ทัน แล้วอีกอย่างคนที่นี่เขาถือปิ่นโตกันนะคะ สงสัยเขาจะเอาข้าวไปทานกลางวันกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ คนที่ย่างกุ้งเนี่ย หรือคนที่อื่นของประเทศเนี้ย ส่วนมากจะนำอาหารกลางวันไปกินกันค่ะ เขาจะไม่ซื้อนะคะ ก็ถือว่าเป็นการประหยัดไปอีกทางหนึ่งค่ะ
โอ้ ดีจังเลยค่ะอุ้ย นั่นเจดีย์เหลืองๆนั่น ชเวดากองใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะป้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เดือนจะพาป้าไปนะคะ
โอ้ดีค่ะดีค่ะ บ้านพักของคุณวงเดือนอยู่ใกล้กับชเวดากองแถมอยู่ใจกลางเมืองอีกซะด้วย เสียงแตรรถแหละก็หึมกันไปหมดเลยนะคะ เมื่อเรามาสัมผัสชีวิตของคนพม่าจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ชอบไหมล่ะคะป้าฟัก
โอ้ชอบค่ะชอบ ป้าชอบวิถีชีวิตแบบนี้หรอคะแต่ว่าไม่ชอบอยู่อย่างเดียว
อะไรหรือคะป้า
แหมก็
ไม่ต้องเกรงใจแล้วค่ะ พูดได้เลยนะคะป้า
ป้าไม่ชอบนั่งเครื่องบินค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ป้าแกกลัวเครื่องตกหลุมอากาศนะจ๊ะ
แหมคุณน้อยคะ ก็ป้ากลัวจริงๆนี่คะ มันน่ากลัวจะตายไปคุณน้อยยังจะบอกป้า ว่ามีโอกาสดีๆแบบนี้หาได้ที่ไหน นั่งจิบกาแฟบนปุยเมฆโอ้ยป้าไม่เอาด้วยหรอกค่ะป้ากลัว
โธ่เดือนนึกว่าป้ากลัวอะไรซะอีก
งั้น ป้าฟักคงจะต้องอยู่ที่พม่านี่แล้วล่ะจ๊ะ เพราะว่าไม่กล้านั่งเครื่องบินกลับ
โอ้ยนั่งรถไม่ได้หรือคะ
เขาไม่นั่งรถกันหรอกค่ะ มันไกลแล้วก็เสียเวลานานด้วย
โอ้ยป้ายอมค่ะ
มันอันตรายกว่านั่งเครื่องอีกนะคะ
ขนาดนั้นเชียวหรือคะ ที่ว่ามันน่ากลัวน่ะเอรถยนต์มันก็ไม่ตกหลุมอากาศนี่คะ
นั่งรถน่ะมันจะต้องผ่านชายแดนนี่คะมันอันตรายเออคือมันเป็นเรื่องของการเมืองภายในประเทศเขานะคะ
อ๋อป้าเข้าใจแล้วล่ะค่ะ
เอ๊ะเช้านี้เราจะทานอะไรกันดีนะ
ป้าทำไข่ดาวหมูแฮมเอาไว้ให้ค่ะ ป้าเห็นมันมีอยู่แค่นั้นเลยทำแค่นี้ไปก่อน ถ้าได้ออกไปจ่ายตลาดก็คงจะมีของเอาไว้ทำอาหารเยอะแยะเชียว เออว่าแต่ว่าป้าไปคนเดียวไม่ได้นะคะ ป้าพูดภาษาเขาไม่เป็นนะคะ
ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวเดือนพาไปนะจ๊ะ
เออขอยังชัวเออเกือบลืมนะคะ เมื่อเช้านี้คุณหญิงโทรมาหาป้าแต่เช้าเชียวนะคะ ถามถึงคุณน้อยด้วยว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ยังบอกอีกนะคะ ว่าให้คุณโต้งบินตามมา
ฮะ อะไรนะคะ
ท่านผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
เธอไม่อยากจะให้เข้ามาอย่างนั้นหรอ
ใช่ ไม่รู้จะมาทำไมกัน ก็รู้อยู่ว่าฉันมาทำงานที่นี่ไม่ได้มาเที่ยวสักหน่อย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เขาจะมาเสียเงินค่าโรงแรมทำไมกัน จริงอยู่ละถึงเขาจะรวยขนาดไหน แต่เราก็ควรจะเสียดายสตางค์ เงินน่ะไม่ได้หากันง่ายๆนะ ที่สำคัญน่ะ ฉันจะต้องอึดอัดแน่ๆเลย
แล้วคุณหญิงก็ไม่ทราบนะคะ ว่าคุณน้อยมาอยู่กับคุณวงเดือน
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะก็บอกไปสิคะว่ามาอยู่ที่นี่
ไม่ได้หรอก ฉันน่ะไม่อยากจะให้คุณแม่รู้อะไรทั้งนั้น เอาแค่ให้รู้ว่าฉันน่ะมาคุมงานก่อสร้างที่นี่ก็พอแล้ว และที่สำคัญนะ จะให้คุณโต้งรู้ไม่ได้เลย ว่าฉันน่ะมาอยู่กับเธอ
ถ้าเข้ามาจริงๆเขาก็ต้องรู้นะ
ก็ให้รู้ช้าที่สุด
เธอจะทำแบบนี้เพื่ออะไรกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่า ไม่อยากจะให้เขารู้เท่านั้นก็พอ แล้วฉันจะทำเป็นว่านอนพักที่โรงแรม เขาจะได้ไม่ต้องมาตามติดฉันไง
คู่มั่นกันนะยายน้อย
มันก็แค่ลอยๆเท่านั้นเอง ทำตามที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการ อีกหน่อยนะ ก็หาทางถอนมั่น ฉันไม่ได้รักเขานะยายวงเดือน ป้าฟักเองก็รู้ดี
แต่ว่าป้าน่ะ ขัดคุณหญิงไม่ได้หรอกค่ะ ว่ายังไงมา ป้าก็ต้องว่าตามนั้นล่ะค่ะ
ปวดหัวเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันเนี่ยนะปวดหัวยิ่งกว่าเธออีกหลายเท่าเลยวงเดือน ไม่รู้อะไรกันนักหนา รู้อย่างนี้นะฉันทำงานอยู่ที่เมืองนอกไม่กลับมาเมืองไทยซะก็ดีล่ะ คงไม่ต้องมานั่งปวดหัวอยู่อย่างนี้หรอก มีเรื่องให้กลุ้มใจอยู่ตลอดเวลาเลยสิ เนี่ย อุตส่าห์ยอมมาพม่าแล้วนะ ยังจะส่งให้คุณโต้งตามมาอีก ไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนแล้วนะเนี่ย
ใจเย็นๆสิคะคุณน้อย เดี๋ยวมันก็มีทางออกเองละค่ะ
เมื่อเราทานอาหารเช้าฝีมือป้าฟักเสร็จแล้ว เยวงเดือนก็พาเราออกมาเดินจ่ายตลาด นี่คงจะเป็นครั้งแรกที่เราเดินสำรวจตลาดในย่างกุ้ง สภาพไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นัก เมืองไทยเป็นยังไง ที่นี่ก็แบบนั้น ตลาดสดเหมือนกันจริงๆ คนจอแจ ผักผลไม้ที่นี่จะมีขายมากกว่าที่เมืองไทย แสดงว่าคนที่นี่เขาไม่ค่อยนิยมทานเนื้อสัตว์กันกระมัง จะนิยมบริโภคผักกับผลไม้ เราเดินตามยายวงเดือนที่กำลังเดินเลือกซื้อผัก แล้วก็เลยถือโอกาสตอนที่ยายวงเดือนเลือกผัก มองไปรอบๆบริเวณ ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับถนนใหญ่ ที่มียวดยานพาหนะคับคั่งพอสมควร เสียงบีบแตรรถแข่งกับเสียงรถที่เร่งความเร็วแข่งกัน ดังจอแจไปทั่วบริเวณ ป้าฟักเองก็พยายามจะเรียนรู้การจ่ายตลาดของที่นี่ จริงๆแล้วจะว่าไป ป้าฟักเองก็เป็นคนเก่งคนหนึ่ง ปรับตัวได้ดี แถมยังเป็นคนช่างสังเกตซะอีก ป้าฟักพยายามถามชื่อผัก ว่าภาษาพม่าเขาว่ายังไง ก็ดีนะ เวลาที่แกมาซื้อจะได้พูดถูก หลังจากเดินมาจากร้านขายผักแล้ว ยายวงเดินเดินมาอยู่ตรงร้านขายผลไม้ ร้านนี้ค่อนข้างใหญ่พอสมควร มีผลไม้หลากหลายทีเดียว และที่เราสังเกตเห็นก็คือ กล้วยหักมุกที่นี่จะเยอะมากๆ บ้านเราเองไม่ค่อยจะมีใครนิยมบริโภคกล้วยชนิดนี้สักเท่าไหร่นัก แต่ที่นี่วางขายเกลื่อนกลาดไปหมด เอ๊ะ แล้วชักอยากจะลองทานกล้วยหักมุกซะแล้วสิ ขณะที่เรากำลังจะแงนหน้าและยื่นมือไปหยิบหวีกล้วยนั้น พลันสายตาของเรา มองไปบรรจบเข้ากับคนคนหนึ่ง ที่กำลังยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกฟากของถนน เราต้องเอามือขยี้ตาตัวเองถึงสองครั้ง นั่น
เป็นอะไรไปหรือคะคุณน้อย
นายฟิว
คุณพระ
อะไรกันนะยายน้อย ดูสิ คนในตลาดเขามองกันเป็นตาเดียวแล้ว อุ๊ย ตายแล้ว นี่เธอจะไปไหน ป้าฟัก ป้าฟักคะ ช่วยกันจับยายน้อยเถอะค่ะ เดือนดึงแขนยายน้อยยายน้อยก็ยังไม่ยอมหยุดเลยนะคะ
คุณน้อยคะคุณน้อยเป็นอะไรคะเมื่อตะเกียคุณน้อยตะโกนเรียกใครคะ
ป้าฟัก
เออคะ
ป้าฟักอย่าดึงแขนน้อยไว้สิ
เออ
น้อยน้อยจะข้ามไปฝั่งนู้น
อุ้ยข้ามไปทำไมกันล่ะคะฝั่งนู้นป่าไม่เห็นจะมีอะไรขายเลยค่ะตลาดนะมันมีแต่ฝั่งนี้นะคะคุณน้อยถอยออกมาห่างๆฟุตบาทหน่อยเถอะค่ะรถยิ่งขับกันเร็วๆอยู่ด้วยเดี๋ยวได้เทสราเสียหลักรถจะเฉียวเอานะคะ
ป้าปล่อยน้อยก่อนปล่อย
ยายน้อย เธอจะไปไหน
ฉันฉันเห็นเขา
เห็นใคร
เอานั่นนะสิคะคุณน้อยเห็นใครคะตายแล้วอาไม่คิดเลยนะคะ ว่าที่นี่มันจะไม่เหมือนกับที่บ้านเรา มองเห็นพวกวิญญาณแล้วจะพาเดินตามนะคะ
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่ไม่ใช่ป้าฟักไม่ใช่ น้อยเห็นคนที่เคยรู้จักนะ
โอ้ย เออ
ปล่อยน้อยสิ
เออใครกันล่ะคะแล้วจะมาเห็นกันที่นี่มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะถ้าจะว่าเป็นคุณโต้งป้าจะไม่ว่าอะไรเลยเพราะว่าคุณโต้งน่ะอาจจะบินมาที่นี่ก่อนกำหนด
เธอเห็นใคร
ฟิล ฉันเห็นนายฟิล
อุ๊ย จะเป็นไปได้เหรอยายน้อย ฉันว่าเธอน่ะ อาจจะคิดถึงเขามาก จนมองคนที่มีรูปร่างคล้ายๆกัน คิดว่าเป็นในฟิลไปซะหมดทุกคนน่ะ
ช่วงเวลาแห่งการรับฟังได้จบลงแล้ว จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุ โดยฑีฆา ชาญชลา ขอเชิญติดตามรับฟัง รามัญการละคร ได้ในตอนต่อไป กรุณาให้กำลังใจทีมงานของพวกเรา ด้วยการกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ รามัญการละครขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ